Get away, another way to feel what you didn't want yourself to know and let yourself go. You know you didn't lose your self-control. There's no
ไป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 
บ้านใครรวยอะไอสัตว์ thermo ไม่ได้เอามาสักคนนึงมึงเนี่ย
ก็เนี่ยอยู่ที่กูดิ
เอ้าแล้วของกูหายไปไหนอะ
โอ้โห ไอ้เคถนนไปถนนเลยเว้ย ไอ้เหี้ย
ไอเชฟกูไม่เอา thermo มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงเอาของอย่างอื่นเอาเอามาเลย
ดูภารกิจก่อน With the Ghost from โอ้โห crucifix
โอ้โหสว่างเหี้ยเหี้ย
อ๋อเกลือ กูเกลือไปแล้วกัน กูไม่จำเป็นต้องใช้ไฟไฟฉายเลยวะเนี่ย
โอ้โหสว่างไอ้สัตว์สว่าง
กูปิดไฟฉายเลย กูปิดไฟฉายเลยอะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยตาตาแทบบอดไอ้สัตว์
เออเจอ <laughs>
โอ้โหตาอย่างบอด
หาห้องผีหาห้องผี กูว่าลดเหลือสักสามดีกว่าไบเนตอะ
ไม่ คนดูเขาอยากดูเราแบบระดับสี่กัน โอ้โห
อาหารแมวอ่ะเอาของเล่นแมว กูทำอะไรไม่ได้กูไม่ได้เอามา
บางทีก็เกินไปนะ
กูหาของเล่นดีกว่า ไพ่ไม่มีให้กูนะแบบเนี้ย
โอ้ จะเอตัวเองมันจะมีอะไรเลยขี้โม่
ไปไปห้องห้องพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ดิ ห้อง gaming บ้านนี้มึงอยู่กี่คนวะเนี่ยแต่ละห้องแม่งมีหมอนสองสามใบ
กูเจอกระดูกหนึ่ง
เจออะไรอะ
กระดูก ตรงห้องน้ำเลย อืม เล่นของเลย
เสียงอะไรอะ
เฮ้ย
เขียนปะ
โอ้มันเขียนมันเขียนมันเขียน มันเขียนว่า ออกไปซะ
เก็ตเอาเหรอ
มันเขียนว่า WhatsApp อะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเดินเลยเหรอ ถ่ายครับ
หน้ากู
เฮ้ยโอ้โหไอ้เคมึงเห็นไหมนะ
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยต้องถ่ายป่ะ
มึงเห็นเหรอมึง
เฮ้ยเนี่ย
ให้กูถือให้ไหม
โหมันเป็นรอยเท้าอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย
กูไปก่อนละไอ้สัตว์
เฮ้ยกูเกาหัวเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ย
คือถ้ามีเสียงเดินก็อาจจะมีฟุตปรินท์เว้ย
โอ้โหแล้วมันเป็นทางยาวอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เอาแล้วผี
กูได้ยินเสียงไง
แล้วผีไม่ใส่รองเท้าเหรอ
พาราโบลิก ผ่านแล้ว
โอ้อะไรวะ
เนี่ย ฟุตสเต็ป
อื้อหื
From the
อ
Ghost อ้าวแสดงว่าไม่ใช่ fingerprint นะดิ แต่มันก็เข้าข่าย fingerprint แล้วนะ
หรอ
I written something in on book
นี่ไง The Ghost Step in the Salt อ๋อ
อ่าอ่ากูตีว่ามี
อ๋อนี่ไง The The Ghost The Ghost Stepped in the Salt โอเค
fingerprint แล้ว
แสดงว่ามันกำลังเดินเข้ามาที่เกลือ How old are you?
เป็นไงบ้างคุณ เจมส์
Kill me please. เอ้
สถานการณ์ข้างในเป็นไงบ้างคุณเจมส์
มัน มันไม่ตอบเลย มันไม่ตอบเลยเพื่อน
กูมิวไมค์ใน Discord
เพื่อเฮียอะไรวะ
ลองสื่อสารนะ
คาถานั้นเลย โอเค ได้
ลองลองมิวไมค์ดิ
<laughs> เสียงมันเบาโอเค ไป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 
เฮ้ยเบามึงก็เล่นกันดิ
ไม่เร่งไม่เร่งไม่เร่ง แต่ที่แน่ๆคือไม่ใช่ freezing temperature go writing เขียนจะมีแมกับ
เอ้ยมันกระพริบไฟ
แมกับอะไรเนี่ย ทินนี่อะไร try tray มีแมกับไอ้ขวาล่างอะไปไปไปกลับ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 
เอ้ยมี Ghost Writing เลยไม่ใช่เหรอ
ใช่มี go writing ไง
อ่ะแล้วก็มี DOTS เอ้ยแล้วก็มี orb
อ่ามี off go writing
แสดง ว่า fingerprint ไม่มี
ถ้าอ๋อ
footprint footprint ไม่นับเหรอเมื่อกี้ footprint ไม่นับว่าเป็น
อ๋อ
fingerprint เหรอ
เออว่ะ ขีดทิ้งสิ Spirit Box ไม่ตอบ อี เอ็ม เอฟ ห้าเปล่า อี เอ็ม เอฟ ห้าถ้าติ๊กก็ไม่มีละ
fingerprint ก็ไม่มี
Reven Revenant เหรอ Spirit Box
มันมันก็ไม่ freezing นี่มันไม่
มันไม่ตอบ
freezing นี่
Dot เปล่าลอง
ไม่ freeze นี่
ลองลองดู dot แบบชัดๆเลยสิ นานๆเลยสิ
มันไม่ freeze อ่ะมันไม่ freeze อ่ะ
ใช่มันไม่ฟีด
ก็คือ เออก็น่าจะเป็น DOTS แล้วล่ะ
แต่ dot มันยังไม่เกิดเลย
คลิกเลยคลิกเลยไปละหิวข้าว
ไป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 
สามโมงนะฮัลโหล
ไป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 ปิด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 ไปละบ๊ายบายโอ้พอจะสว่างก็สว่างเกิน
เฮ้ยกูวิ่งออกมาได้ เช็คดวงตาหน่อยครับตึ้งจ้าเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกินน่า
mimic ว่ะ
จริงๆด้วยเป็นไอ้เทรเทรเฮียอะไรนี่แหละเอาได้มาร้อยหกสิบสองฮะ
อ่ะเราติ๊กอะไรอ่ะ กูติ๊กอะไรอ่ะ
ไม่มึงงั้น
ติ๊กถูกเหรอ
มึงงั้นเลือกเป็นอะไร
ไม่รู้ดิจำไม่ได้
อ้าว ฮือฮือฮือ
ก็
อ่าแล้วมึงเห็นด้านบนไฟล์ The Collect Ghost Type ได้ไหม
เออ
เออมึงเป็นศูนย์หรือเป็นสิบเลย
ศูนย์
อ่าแสดงมึงตอบผิด
อ้าวกูตอบอะไรอ่ะ
<laughs> ตอบอะไรไม่รู้ จะรู้กับมึงไหมเนี่ย
เอ้า ก็ก็กูคลิก กูคลิก dot ghost orb แล้วก็ อะไรอีกอันหนึ่งอะ dot ghost orb แล้วก็ writing มันก็เหลือตัวเดียวกูก็คลิกตัวนั้น
อ่า
เออ โอ้กูไม่ได้คลิก
อ่าเอาไม่ได้ขี้เหรอ
เหี้ยละ
แย่จังเลยอะฮะเจนนิเฟอร์ water แย่จังเลยอะ
เหี้ยเปลี่ยนตัวมาได้แล้วนะ เปลี่ยนตัวไงวะ
เอ้ยอ๋อ อ๋อแค่นี้มันห้องผีเลยนี่หว่า เนี่ยกู
อ๋อเออห้องผีเลยไง
เดี๋ยวกูมาดูมันใส่ชุดนอนอยู่เลยอะ ผีใส่ชุดนอนอะ
ก็ใช่ไง
แบบดิ้ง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 อะ
เข้าไปได้ปะมันต้องมันต้องมี Easter egg ดิพวกเนี้ย
เออกุญแจไหม
ไอ้ไอ้พวกนี้มันเขียนว่าอะไรอะ
ต้องเป็นกุญแจแน่
Summoning Summoning เอ้ย เอ้ยเป็นการ์ดที่เราเก็บ quest นี่หว่า
ๆนี่คืออะไรกัน
เป็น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  quest แต่ละด่านที่เราเล่นกันไงที่เราเล่นมา
อ๋อ คือคือคือเรา
ดูดิกราม
คือเราเอาเก็บ
มือ
เราเก็บเข้ารถ
เก็บเป็นคอลเลกชัน
เราเก็บเข้ารถได้ด้วยเหรอพวกเนี้ย
นี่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 กูกูได้การ์ดอันกลางเนี่ยโคตรบ่อยเลย มึงเห็นไหมที่มันเป็นหน้าแล้วมือถากปากอะ
กูได้ไอเนี่ยไออะไรวะ
รูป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 ผีเสื้อขาวใช่ไหม
ไอไม่ใช่อะมันเป็นไอ fortune fortune อะไรสักอย่างอะ Wheel of Fortune อะ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งอะไรนะกงล้อแห่งโชคชะตา
เนี่ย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 อันซ้ายซ้ายมือเนี่ย
ใช่ป่ะ
อันซ้ายเนี่ย
หรอ
เดี๋ยวแล้วนี่คืออะไรอะ
เออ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 ไอเหี้ยนั่นแหละ
Summoning ไอ้เนี่ย อันนี้ board เกม board เราไม่เจอกูดูก็ไม่เจอ
วูดูยังไม่เจอ
มิกไอ้นี่ก็ไม่เจอ music box
Summoning ใส่
นี่อะไร
Summoning อ๋อไอนี่ไง Summoning Circle เป็นไอ้นั่นไงไอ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 อะไรนะพิธีกรรมอะ
กระจกเหรอ
พิธีกรรมอะ
อ๋อ Hunted Mirror อันนี้กระจกไหม Mirror
กูอยากเข้าประตูมันจังเลยเนี่ยเข้ายังไง
กูว่ากูว่ามันต้องต้องอันนี้เว้ยมันต้องมี Easter egg
เนี่ยมันหัวสั่นอยู่นั่นนะ <laughs> หัวสั่นอยู่นะดิ้ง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 อ่ะ
เอ้ยนี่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 มึงมาดู crucifix
ไหน
มันกันได้สองรอบ
อ๋อ
กันได้สองรอบ คือมันจะหวีหวีไปแล้วก็หวีเยอะเว้ย <laughs>
ทำไมเราไม่เอาของพวกนี้ไปเลยวะแบบแบบเก็บให้หมดเลยอ่ะ
ก็นั่นดิทำไมกูต้องมาแอดยุ่งยากยุ่งยากวะ
ไม่ไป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 กินข้าวกินปลาก่อนดีกว่า เฮ้ย
ตรงไหนอะ
กูเจอผีของจริง
อะไรในชีวิต ในชีวิตจริงหรือในไหนเนี่ย
ไม่ใช่ในเกมนี่แหละเฮ้ย
ตรงไหนอะ
ตรงไอ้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 เนี่ยไอ้ไอ้ตึกเนี่ย เฮ้ย
ตึกไหนอะ
ไม่ใช่อะกูออกมามันเป็นแบบ single player แล้วแล้วไม้มันไหลไปเรื่อยๆอะ เอ้า
เฮ้ย
เอ้าคืออะไรอะ เฮ้ยเจอผีว่ะ โอ้
กูเจอผีของจริงไอ้สัตว์กูกูโยนบอลลิ่ง
โอ้
แม่ง อันนี้แม่งไม่แม่งไม่กิ้งให้กู แม่งแม่งไม่ล้มให้กู
เฮ้ยมันสั่นมันสั่นมันสั่นไอ้เหี้ยผีไม้ผีตึกไม้มันสั่น เออ เออ
เหี้ยสามโมงเลยใช่
เฮ้ยถ้ากูเอาไปตรงดีล่ะจะเป็นยังไงวะ <laughs> นี่ไง เฮ้ย
เฮ้ย หรือหรือเราต้อง
เฮ้ย เฮ้ย
ต้องเจาะลูกโป่งพวกนี้เพื่อจะเอากุญแจวะ
มีจ่อยังไงอะ
ไม่รู้
ไอเคไอเคเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงดู stream กูนะ
อ่ากูออกเกมมา
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยผีสิงว่ะเนี่ยแล้วแล้วพอแล้วแล้วแล้วพอกูเก็บใช่ป่ะแล้วพอกูมาพอกูมาปล่อยอีกที่ดึงแม่งไหลไอ้เหี้ย
ผีดูดไม้เฮ้ยกู เฮ้ยเฮ้ยกูว่า
ไอ้เหี้ย
กูว่ากุญแจมันจะอยู่ในนี้เว้ย
เฮ้ยมันไหล <laughs> เฮ้ยถ้ากลัวมาตรงบันไดอะ
มึงลองไปโยนข้างบนดิ
โอ้
มึงลองไปโยนข้างบนดิมันไปหาอะไรอะ
ปึ๊บ ปับ
อ๋อกลับที่เดิม
เนี่ย มันเหมือนมันมันเหมือนมันจะเข้าตรงเนี้ยพอดีเลยอะ แต่ไอ้เมื่อกี้แต่เมื่อกี้มันไหลไปแบบมันไหลมันไหลมันไหลแล้วก็เข้ากำแพงแล้วก็หายไปเลยแล้วมันก็สปาวใหม่แล้วก็ไหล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 อะ
เดี๋ยวกูหาจุด Easter egg ก่อน ไปไปรีบกินข้าวกูไปกินข้าวแล้ว
โอเคโอเค หยุด เฮ้ยมันหยุดแล้วมันหยุดแล้วดีมาก